บทที่ห้าสิบเก้า พระปฐมเจดีย์ ท่านโพเชครับ มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางอีกไหมครับ ผมถาม มีแน่นอน การเดินทางรอนแรมของนักบวชชุดเหลืองพร้อมผู้ติดตาม ที่เป็นระดับเจ้าเมืองอย่างนี้ ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน โดยเฉพาะกรณีที่พระพุทธเจ้ากับพระยาอโศกได้เดินทางไปทำสัญลักษณ์ เพื่อพุทธศาสนาจะได้ไปลงหลักปักฐาน ในดินแดนชาติพันธุ์แถบไทยลื้อ ไทยใหญ่ ล้านนา และล้านช้างในอนาคต ทุกที่ที่พระพุทธเจ้าได้ไปฝังพระเกศาธาตุลงในแผ่นดินนั้นๆ ภายหลังก็กลายเป็นตำแหน่งที่ตั้งของวัดที่บรรจุพระสารีริกธาตุทั้งหมด การเดินทางในช่วงครึ่งแรกนี้ พระยาอโศกได้สร้างเสาหินไปกว่าร้อยแห่ง และเกือบทั้งหมดเป็นดินแดนอันไกลโพ้น โดยเริ่มต้นจากอาณาจักรปัญจนครที่บอกเธอไปแล้ว ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตั้งแต่เชียงคำเหนือ เชียงคำใต้ เชียงม่วน เชียงราย เชียงแสน อาณาจักรล้านช้าง ไปจนถึงสิบสองปันนา และวกไปทางตะวันตก หรือทางตอนเหนือของประเทศพม่าในปัจจุบันทั้งหมด มันดาเล เนปิดอร์ โมนยวา มะทิลา ตองกะละ พุกาม ตองยี วกกลับมาที่เชียงตุง เชียงรุ้ง เวียงแหง แม่ฮ่องสอน เชียงดาว เชียงใหม่ ซึ่งเวลานั้นเชียงใหม่ยังไม่ได้เป็นเมือง ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กำแพงแสน จนมาพักครึ่งทางใหญ่ที่เมืองโกสินารายณ์ ซึ่งเป็นเมืองของพระยาอโศกเอง อยู่ในเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีกับนครปฐมในปัจจุบัน ท่านโพเชอธิบาย โอ้โห พระพุทธเจ้าเดินทางทรหดมากเลยนะครับ ซึ่งก็รวมถึงกองคาราวานของอชิตะดาบสด้วย แต่เอ๊ะ เมืองโกสินารายณ์นี่คือเมืองกุสินาราที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ แล้วทำไมมันอยู่แค่จังหวัดนครปฐมนี่เองล่ะครับ ผมแสดงความเห็นพร้อมกับตั้งคำถาม ก็ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่า เรื่องราวประวัติทั้งหมดของพุทธศาสนานั้น ล้วนเกิดขึ้นในประเทศของเธอ และประเทศใกล้เคียงนี้ทั้งสิ้น ท่านโพเชตอบ ว้าว ผมขอรับรู้เรื่องราวตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ไหมครับ แล้วตัวอชิตะได้ร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้นไหมครับ ผมถาม เธอไม่ได้อยู่ด้วย เพราะตอนนั้นเธอได้เลือกไปประจำการอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งในแถบล้านนา ใกล้เมืองหริภุญชัย เมืองนั้นปัจจุบันจะรู้จักกันในชื่อว่า เวียงท่าการ แต่ในสมัยนั้นมีชื่อว่าเมืองเชียงคา หรือเมืองเซี่ยว ตั้งอยู่ในอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ แต่หลังจากที่เธอรู้ข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าแล้ว เธอก็รีบเดินทางมายังเมืองโกสินารายณ์ทันที แต่เธอมาถึงในช่วงของการแบ่งพระธาตุของพระพุทธเจ้าให้กับแคว้นต่างๆพอดี เธอจึงมีส่วนในการก่อสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรก ร่วมกับพราหมณ์คนหนึ่ง เขาตอบ เจดีย์องค์แรกหรือครับ อยู่ที่ไหนครับ ผมถาม เป็นเจดีย์องค์แรกที่บรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอย่างเป็นทางการ จึงถือเอาช่วงเวลานั้นเป็นการเริ่มต้นพุทธศักราชที่หนึ่งไปในตัว เจดีย์นั้นก็คือพระปฐมเจดีย์ เขาตอบ จริงหรือครับ นี่คือที่มาของพระปฐมเจดีย์หรือครับ เรื่องราวมันเป็นอย่างไร ท่านสามารถเล่ารายละเอียดให้ฟังได้ไหมครับ ผมถาม ได้สิ ได้สิ ในช่วงสุดท้ายของชีวิต พระพุทธเจ้าได้ตั้งใจจะไปละสังขารที่เมืองโกสินารายณ์ เนื่องจากเป็นเมืองของพระยาอโศก ซึ่งเคยเป็นเหมือนสหายธรรมเก่า ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมเดินทางไปวางรากฐานศาสนาของพระพุทธเจ้า ในดินแดนต่างๆทั่วทั้งภูมิภาคมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี และพระองค์ก็รู้ล่วงหน้าด้วยว่าจะเกิดปัญหาการครอบครองพระธาตุ หากพระองค์ไปปรินิพพานที่เมืองอื่น พระยาอโศกอาจจะได้รับส่วนแบ่งพระธาตุเพียงน้อยนิด หรืออาจจะไม่ได้เลย เพราะเมืองของพระยาอโศกในเวลานั้น เป็นเพียงเมืองเล็กๆที่อยู่ชายแดน พระองค์ต้องการให้พระยาอโศกเป็นผู้ครอบครองพระธาตุทั้งหมด เพื่อจะได้นำไปบรรจุไว้ตามจุดต่างๆที่พระองค์เคยอธิษฐานร่วมกัน ซึ่งเวลานั้น พระพุทธเจ้าได้ส่งสาวกไปประจำการ และเผยแผ่แนวทางของพุทธศาสนา ตามจุดต่างๆที่เคยทำไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว ในบ่ายวันหนึ่งกลางเดือนพฤษภาคม ก่อนพุทธศักราชประมาณหนึ่งปี หลังจากที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ผู้ติดตามกว่ายี่สิบคน โดยมีพระอานนท์ที่เป็นเหมือนพระเลขาส่วนตัว ได้เดินทางมาจากเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองปาวา ตำแหน่งปัจจุบันของเมืองนี้คือเมืองกำแพงแสน พระองค์เดินทางมาถึงป่ารังก่อนจะเข้าเขตเมืองโกสินารายณ์เพียงสิบเอ็ดกิโลเมตร ด้วยความอ่อนเพลียทั้งจากการเดินทาง และจากอาการป่วย เนื่องจากฉันอาหารที่เป็นพิษ ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งในเมืองปาวา จัดถวายที่บ้านตนเองในตอนเช้า พระองค์จึงสั่งให้หยุดพัก เนื่องจากอาการกำเริบหนัก ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ สถานที่แห่งนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่ มีลักษณะราบและลาดเอียงเล็กน้อย เหมาะสำหรับใช้เป็นที่นอนพัก พระพุทธเจ้าจึงบอกให้ผู้ติดตามปูผ้าบนหินก้อนนั้น แล้วล้มตัวลงนอน และในคืนวันนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธปรินิพพานอย่างสงบ ในเวลาราวเที่ยงคืน ปัจจุบันเรารู้จักสถานที่แห่งนั้นในชื่อว่า พระแท่นดงรัง พระแท่นดงรัง ผมอุทานด้วยความแปลกใจ เพราะเคยได้ยินชื่อสถานที่แห่งนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามีความสำคัญอย่างไร ท่านครับ นี่คือหนึ่งในสังเวชนียสถานที่สำคัญของชาวพุทธเลยนะครับ ผมคิดว่า เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องราวที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ใหญ่โตแน่นอน หากถูกเผยแพร่ เพราะมันต่างจากความรู้และความเชื่อของชาวพุทธทั่วไป ผมแสดงความเห็น ฉันไม่สนใจหรอกว่าใครจะพูด จะว่าอะไร หรือจะมีปฏิกิริยาต่อเรื่องราวนี้อย่างไร เพราะมันไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันแค่ทำหน้าที่บอกเล่าความจริงตามที่เธอต้องรู้เท่านั้น ท่านโพเชพูด ท่านคงไม่บังคับให้ผมนำเรื่องพวกนี้ไปเปิดเผยใช่ไหมครับ ผมพูด มันเป็นสิทธิ์ของเธอ เธอจะพูดหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเธอ แต่ที่แน่ๆ ฉันรู้ว่านี่คือภารกิจของเธอ เขาพูดแบบมีความหมายแอบแฝง ท่านรู้ไหม คำพูดของท่านกำลังทำให้ผมรู้สึกกลัวนะครับ ผมแสดงความรู้สึก ฉันรู้ว่าเธอและตัวตนที่แท้จริงของเธอ จะร่วมมือกันสื่อสารเรื่องนี้อย่างชาญฉลาด เพราะเขามาเพื่อที่จะพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะ ท่านโพเชพูด ท่านหมายถึงใครนะครับ ผมเริ่มงงแล้ว ผมถาม ฉันหมายถึงจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ เขาตอบ เออ ช่างเถอะครับ ท่านไม่ต้องอธิบายแล้วก็ได้ ที่ผมสนใจคือต่อจากนี้มันจะมีเรื่องราวอะไรให้ประหลาดใจอีกหรือเปล่า ท่านช่วยเล่าต่อได้ไหมครับ ผมเสนอ